สวัสดีค่ะ TDP Auto Tool มีสินค้าตัวใหม่ภูมิใจนำเสนอนะคะ LS 400 นะคะ แบบมีหัวตัดค่ะ เพียงเปลี่ยนไดนะคะ ก็สามารถตัดสายได้แล้วค่ะ ลองมาดูการย้ำนะคะ กดเพียงปุ่มเดียวค้างไว้นะคะ จะมีการย้ำออโต้เลยค่ะ นอกจากนี้ย้ำเสร็จไม่ต้องรอลงให้สุดนะคะ เราสามารถย้ำต่อทำงานได้รวดเร็วมากเลยค่ะ มีน้ำหนักเบานะคะ ย้ำได้ถึง 12 ตันนะคะ มาพร้อมหัวตัดแล้วก็หัวย้ำนะคะ ตั้งแต่ 16 Sqmm ถึง 400 Sqmm เลยค่ะ รอยย้ำก็แน่นแข็งแรงมากเลยนะคะ ย้ำสวยย้ำไวต้องยกให้รุ่นนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถย้ำหลอด แล้วก็ย้ำพวก Head Type ย้ำ C-clamp ได้ด้วยนะคะนับว่าได้เครื่องนี้ไปอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ ใช้งานได้ครบทุกอย่าง จบในเครื่องเดียวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายเล็กหรือสายใหญ่นะคะ ถือว่าสวยครบจบในเครื่องเดียวเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีหัวไดหัวตัดนะคะ แท่นชาร์จค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะคะ 5 แอมป์ 18 โวลต์นะคะ ไปทั้งหมดในราคาเบาๆเลยค่ะ